ก็ขอบคุณมากนะครับที่พี่นักข่าวที่สละเวลามาแล้วก็จริงๆวันนี้เป็นงาน launch ตัว report นะครับก็คือ Trade and Development Report ซึ่งมันเป็น report ครับจากทาง UNCTAD นะครับซึ่งทำเป็นประจำทุกปีนะครับโดยในปีนี้ครับธีมหลักคือจะพูดถึงเรื่องของ Trade Finance นะครับแล้วก็ความสำคัญของ Trade Finance นะครับโดยเฉพาะในกลุ่มกับประเทศที่กำลังพัฒนานะครับหรือว่า South South ที่เรา รวมถึงประเทศเราด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของที่เราอยากจะพูดถึงก็คือว่าความสำคัญเนี่ยตอนนี้คือจริงๆแล้วเนี่ยตลาดเงินเนี่ยถูก control นะครับอยู่ในส่วนของภูมิภาคที่อยู่ทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของเรานะครับก็คือทางฝั่งของยุโรปทางฝั่งอเมริกาครับแต่ว่าในส่วนของการค้าเนี่ยมันเกิดที่เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 70-80% ของการค้าเนี่ยอยู่ในส่วนของภูมิภาคเรา เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะ balance ในส่วนของตลาดเงินกับตลาดในเรื่องของการค้าเนี่ยมันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามจะส่งเสริมในเรื่องของว่าตอนนี้อย่าไปมองในส่วนของเรื่องของการผลิตในส่วนของโลจิสติกทั้งหมดเป็นภาพรวมทั้งหมดนะครับในเรื่องของการ trade finance มีส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการค้าในระหว่าง โดยเฉพาะใน international trade ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือวันนี้ครับ ในช่วงแรกก็จะมีในเรื่องของทางท่าน ศรีหศักดิ์นะครับก็จะมาพูดถึงเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่มีผลต่อเรื่องของการค้านะครับแล้วก็มีท่านศุภจีนะครับก็จะมาพูดถึง direction ของประเทศไทยนะครับ going forward เดินหน้าต่อไปเนี่ยเราคิดยังไงในเรื่องของการค้านะครับแล้วท่านศุภชัยนะครับซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็น keynote พิเศษสำหรับเรานะครับวันนี้ก็คือจะมาเจาะในเรื่องของ detail ในตัวของ report ด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยคนที่ทำ report จาก UNCTAD นะครับซึ่งก็จะมาเล่าให้ฟังว่าตัว report มีได้ข้อสรุปเป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น panel นะครับซึ่งก็จะมีได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีนะครับกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับของกระทรวงพาณิชย์อธิบดีกรมเศรษฐกิจนะครับของทางกระทรวงต่างประเทศนะครับแล้วก็จะมีทางท่านผู้แทนจาก ADB นะครับเป็นผู้บริหารของ ADB แล้วผู้บริหารของทาง World Bank นะครับก็จะมาพูดมาถกกันนะครับเป็น panelist ในเรื่องของการที่ว่าเราจะค้นพบอะไรได้บ้าง หรือว่ามีทางออกยังไงให้กับประเทศไทยและภูมิภาคในอาเซียนบ้างนะครับอันนี้เป็นคร่าวๆนะครับของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ครับ
ผลสรุปนี้จะนำพาไปสู่การจัดระเบียบใหม่อะไรเกิดขึ้นได้ไหมคะ
จริงๆแล้วมันเป็นเข้าใจคือตอนนี้ครับเราอยากเป็นผลสรุปหลักๆเลยคือเราอยากให้มองในเรื่องของ Trade Finance เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของ โดยเฉพาะในเรื่องของการค้าแล้วกัน เพราะหลายๆท่านตอนนี้ก็อาจจะมองในเรื่องของภาคผลิตภาคเกษตรภาคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับถ้าเกิดมันไม่เกิดการค้าที่ในเรื่องของ Trade Finance ขึ้นมาเนี่ยหรือการเรียกอะไร Trade Finance ก็คือระบบการ ซื้อขายกันนั่นเองนะครับก็คือมีผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็มีตัวคนที่คอยเป็นคนประกบในเรื่องของการส่งเงินการจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญปุ๊บเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เราทำจากต้นทางเนี่ยก็จะไม่เกิดผล เพราะฉะนั้นเราพยายามจะบอกว่า Trade Finance ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน ทีนี้ ในเรื่องของ Trade Finance มัน cover ไปถึงส่วนอื่นๆด้วยอย่างเช่น ในเรื่องของความผันผวนของค่าเงินนะครับการเข้าถึงแหล่งเงินทุนต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้เราก็พยายามอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรดีผลักดันแล้วก็ผมเข้าใจว่า SME เองก็จะมีการพูดถึงตรงนี้ค่อนข้างบ่อยในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งเงินทุนหรือต่างๆนานาซึ่งอันนี้เราก็จะเป็นสิ่งที่เราน่าจะเอามาศึกษาต่อด้วยนะครับว่าทางตัว research เนี่ยหรือตัว report เนี่ยเขาแนะนำให้เราไปยังไงบ้างนะครับ
Report นี้ มันจะพูดถึงองค์รวมยังไงบ้างคะไม่ใช่แค่ประเทศไทยใช่ไหมคะ
ไม่ครับจริงๆเราพูดถึงทั้งหมดเลยครับแล้วก็จะพูดถึงในเรื่องของ ความผันผวนของตัวค่าเงินค่อนข้างเยอะแล้วก็จะมีในเรื่องของ climate change ด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย climate change ตอนนี้มันค่อนข้างเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดถึงค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้มันทำให้เกิด cost ค่อนข้างเยอะในการที่เราจะต้อง ในส่วนของภาคการค้าโดยเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีการเข้าถึงเงินทุนก็จะมีผลเขาเรียกอะไรมีเอฟเฟกต์มีผลกระทบต่อเนื่องมาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำยังไงให้ทุกคน aware ในตรงนี้เอาไว้คือต่อไปนี้มันไม่ใช่แค่ต้นทุนมันไม่ได้เริ่มจากตัวเฉพาะสินค้าเท่านั้นมันจะต้องมี plus plus อะไรขึ้นมาอีกนะครับมี add ในส่วนนี้ส่วนต่างๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราเวลาเราทำสิ่งพวกนี้เราก็ต้องบางทีเราไปประหยัด cost ในเรื่องของ production แต่ว่ามันมี cost อื่นอย่างเช่นกฎกติกาของการค้าโลกก็มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาเยอะนะมี rules มี regulation อะไรใหม่ๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้ระวังซึ่งอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะพูดถึงก็คือในเรื่องของ trade finance นะครับเพราะฉะนั้น มันมีในเรื่องของ interest rate มีอะไรต่างๆนานาเข้ามาเป็น factor ค่อนข้างเยอะครับ ครับ เดี๋ยวมีท่านสุภชัยด้วยแล้วท่านเสียศักดิ์ ครับ